ผมก็หนาวนะอยากมีคนกอด
ครั้งนี้เอาใครวะ เอาใครบอกด้วยเร็ว เธอไปให้ความอบอุ่นเขาหน่อยสิ
พี่การ์ดพี่การ์ด
อะไรนะอะไรนะ
เออทำไมทำเงี้ย
ฉันชอบผู้จัดหน้าแดงไปหมดเลยอ่ะ ผู้จัดเขาขวยเขินเนาะผู้ชายแอลกันเนาะ อ่ะถามก่อนที่ผ่านมาซีซั่นที่แล้วทุกคนประทับใจอะไรกันบ้างฮะ
ก็ประทับใจหลาย ๆ เรื่องเลยครับ ทั้งได้ร่วมงานกับ Love Sick The Series แล้วก็แบบมีพี่ไว้มีพี่ ๆ ทีมงาน มี หลาย ๆ ท่านคอยให้การสนับสนุนในการแสดงอยู่ตลอดนะครับ
ฮะไหวล่ะ
มีน้องกัปตันครับ อ่ะก็มีทีมงานทุกที่น่ารักทุกคนด้วยครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ เลย นะ
รู้สึกจะตื่นเต้นมากเลยวันนี้
อ่ะถ้าไว้ตื่นเต้นทำไงดีอ่ะ อ่ะข้างหลังทักทายแฟนๆหน่อยเร็วอ่ะไม่ทักทายแล้วไม่ทักทายแล้วรู้สึกความประทับใจอะไรบ้าง
ก็ประทับใจทีมงานพี่ๆทุกคนแล้วก็เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยครับก็ประทับใจมากๆเลยครับโดยเฉพาะกัปตันไว้ออกัสแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนครับ
อ่ะด้านหลังบ้างฮะออกัส
ครับก็รู้สึกประทับใจ ทีมงานครับ ก็ทีมงานเป็นกันเองสนุกสนานมากครับ เวลา ถ่ายทำก็ไม่เครียดครับ แล้วก็ ดีใจได้เจอเพื่อนๆดีๆ หลายๆคนครับ
น้องสาวบ้างจ้าไพอา
ก็ประทับใจพี่ๆทุกคนในกองน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เขาไม่อยู่
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
ค่ะก็ประทับใจพี่ๆทีมงานค่ะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่าก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
ทีนี้มันบทซีซั่นแรกไปแล้วก็เลยจะมีซีซั่น2ต้องถามว่าแต่ละคนอยากให้มีฉากไหนอยากให้มีอะไรเพิ่มเติม ดีปะ
อยากมีอยู่ฉากเดียวใช่ไหมตอนนี้
ฉากอะไร
ไม่ใช่36ตอนนี้ก็แบบปะทองปะทองปะทอง
ไว้ล่ะไว้ล่ะ
ช็อกกันพอดีมันมีแต่ปลาทอง
เงินละฮะ
ก็ อะไรดีอ่ะ ก็อยากให้มีฉาก จิ้นจิ้นขึ้นมาอีก
กับใคร กับใคร
คิดหนักคิดหนักตัวเลือกเยอะ
มีแค่สองคนอ่ะ ว้าว
ตู้มคู่ใหม่ขึ้นอีกหนึ่งคู่แล้ว
อ่ะออกัสฮะ
ครับ
อยากให้มีฉากไหนอะไรที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คง ตามใจแฟนคลับครับ ก็แล้วแต่เลยครับ
แฟนคลับอยากให้มีอะไรฮะ จูบ ฉันเห็นปากเธอบอกว่าจูบ น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงบ้าง หนูนั่งเงียบเลยค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ชายผู้ชายเนาะ
โถแม่คุณ น่าสงสารเหลือเกิน
อยากให้มีผู้หญิงผู้หญิงบ้าง
เธอกลัวจะน้อยเนื้อต่ำใจเธออยากเบี้ยนค่ะ แม่คุณอยากเบี้ยนก็ไม่บอกนะ จ๋าต่อเลยค่ะ
ก็ยูริจะได้เห็นปุนกับโน่ทำอะไรกันคะ
ก็แบบนั่งอยู่ข้างหลังสองคนขยับเข้ามา ทำหน้าช็อกเร็ว
อยากให้มองหน้าคนเขียนด้วย ในจินตนาเป็นเหมือนในจินตนาการไหมฮะพี่ น่ากลัวกว่าเยอะ ถามบ้างว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ฮะ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ท้าทายเลยฮะท้าทายตอนเผชิญหน้ากับพี่ไว้ครับ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบอกสิ
แบบอย่างฉากจูบเนี่ยแบบหน้าเข้าไปละ หน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วฮะ เข้าไปละเจอหนวด
โอ้แล้ว
เจอหนวดก็แบบคิดมันจะทิ่มปากวะ
อะไรท้าทายเราบ้าง การที่เราจะไปทิ่มปากเขาหรือเปล่า
เข้าไปใกล้ๆน้องกัปตันก็แบบ พี่ไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เด้งหน้าออกแล้วแบบมากัปตันเอารอบสุดท้าย
ทำไมอะบ่ายเบี่ยงเหรอ
ก็กลัวแบบเอาไงดีเนี่ยพี่ไว้ใจเย็นอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงขอทำใจแป๊บนึง แล้วพี่ไว้ก็แบบสุดท้ายพี่ไว้เอาดึงหัวมาปื้อ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
ไม่ใช่ครับเล่นมาประมาณเกือบ10แล้วมันไม่ผ่านสักที ดึงเข้ามาเลยจบผ่านเลย
เออ
เจ็บแต่จบ
เงินมีอะไรท้าทายเงินบ้างฮะ
สิ่งที่ท้าทายนะครับ
นี่ว่าเป็นเงินเขาก็ล่ำๆเหมือนกันเนาะ แพ้ผู้ชายหุ่นนี้
คนล่ำๆแบบนี้เหมาะกับผู้ชายที่แบบร่างกายบอบบาง
อย่างนี้ก็ต้องดูแลทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ยบอบบางกันหมดเลย
อ่ะเอาท้าทายไปแล้วยังมีอะไรท้าทายเราไหมมีอะไรท้าทายเราไหม
มีครับก็สิ่งที่ท้าทายก็ การที่เข้าไปแย่งเป็นมือที่สาม
มันยากใช่ไหม
ยากมากครับ เพราะว่า
แล้วเราทำไงดีอ่ะ
ต้องแยกต่อไปครับ
คนดูก็ชอบ ออกัสฮะ
ครับก็ ซีซั่นแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหนักใจเท่าไหร่แต่ก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่ จับหลังช่วยหา ที่ช่วยจับแมลง
แรงแรง
หลังหลังเงิน แต่ว่า
จริงๆฉากนั้นยังไงก็หนักใจเหมือนครับ ที่เปิดหลังให้ออกัสจับหลังเพราะว่าผมก็รู้สึกเหมือนกันครับ
รู้สึกอะไรฮะรู้สึกอะไร
ก็ต้องถามการดูครับ
แล้วการรู้สึกไหมฮะ
ก็ หลังเงินอุ่นมากครับ
ไม่ได้ว่าอันนี้นะ พี่ขอจับได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ โอ้ตายแล้วฉันโดนห้ามทุกอย่างเลย ฉันต้องอยู่กับผู้กำกับแล้วล่ะ โอเคใช่ไหม พี่เสร็จนุ้ยแน่ฮะพริม กระชากอารมณ์พริม
ค่ะ
อะไรท้าทายหนูบ้างคะ
ก็เล่นเป็นเอมค่ะก็ คือเราก็จะเป็น ตัวแบ่งแยกระหว่างปุณกับเอมตลอดเวลาเอ้ยปุณกับโน่ตลอดเวลา <laughs> แล้วก็ เราคือในบทเราก็ต้องเล่นเป็นแฟนปุณค่ะแต่เราก็ต้องเห็นปุณกับโน่จูบกันตลอด
แล้วความรู้สึกเราอะ เรารู้สึกไงบ้าง ที่เขามาแบบ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกแบบ กลัวๆนิดนึงแต่พอได้ลองเข้าไปก็
เฮ้ยพ่อคุณเอ้ย ปากดีเหลือเกิน ไพอาจ๋า
ค่ะก็ในเรื่องจากซีซั่น1ไปซีซั่น2ก็จะเปลี่ยนจากเหมือน character จะเป็นคนแบบสดใสก็จะเปลี่ยนเป็นดราม่าก็พี่เงินแย่งโน่แต่ว่า you อะรักโน่แค่ไหนโน่ก็รักคุณ
นี่ เจ๊ข้างหน้านี่ตายไปเลยนะ เจ๊ต้มหูระยาเนี่ย ตายไปเลยนะกรีดขาดใจเลยนะ แล้วอยากให้นางกรีดดังนะหรือเสียงแบบว้า นึกออกปะ เดี๋ยวโป๊ะ แบบนี้ แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ฮะ
เราจะได้ดูกันนะครับ ก็ตอนที่เป็นเรียลลิตี้นะครับ เราจะได้ดูกันวันที่ 21 มีนาคมนะครับ ส่วนในตัวของซีรีส์นะครับ เราจะได้ดูกันวันที่ 25 เมษายนครับผม
พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
พร้อมขนาดไหน พร้อมมากก็ต้องรอติดตาม <laughs> นะฮะวันที่อีกครั้งหนึ่ง
21 มีนานะครับเป็นเรียลลิตี้นะครับ แล้วก็ 25 เมษายนนะครับ เป็นซีรีส์ครับผมทั้งหมด 36 ตอนครับ
ฮะอ่ะให้น้องๆแต่ละคนฝากกันบ้างดีกว่าฮะ
ครับผมก็